ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FAIRY TAIL Forces Unite กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับจอมเวทหิมะ ก็มารีวิวตัวละครและแนะนำการอัพ status รวมถึงการเลือกสวมใส่หินว่าเราจะใส่หินแบบไหนดีสำหรับจอมเวทหิมะ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีความโดดเด่นมากในเรื่องการโจมตีแบบหมู่ แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขที่เราต้องทำตามเขาให้ได้ก่อนนะครับมันถึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะไม่งั้นความแรง skill เนี่ยมันอาจจะเทียบเท่ากับคลาสอื่นไม่ค่อยได้ ถึงแม้ว่าจะเป็น main หลักในการโจมตีหมู่สำหรับ skill ที่เขามี skill แรกเวทลับ skill นี้จะเป็น skill ติดตัวละคร เขาจะเพิ่ม M Attack ให้กับตัวละครระดับการเพิ่มนั้นอยู่ที่ระดับเลเวลของ skill ตอนนี้ผมอัปเกรดเลเวล skill ไป 61 ใช่ไหมครับ เขาก็จะเพิ่ม 61 หน่วย skill ต่อมาเลยละกัน skill เกล็ดหิมะไล่ลำผลของ skill นี้นะครับจะทำการปลดปล่อยพลังเวทและสร้างความเสียหายเวทแก่เป้าหมาย 6 คนด้วยกัน อันนี้เป็นระดับเลเวล 60 ถ้าเลเวลน้อยอยู่การชิ่งมันจะน้อยนะครับ และหลังจากที่เราเรียน skill เหน็บหนาวแล้ว skill เหน็บหนาวก็จะเป็น skill นี้ จะมีโอกาส 30%ที่ตัวเองจะเข้าสู่สถานะเหน็บหนาว ผลของสถานะเหน็บหนาวจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ skill หิมะโชคร้าย หิมะโหยหวน และคลื่นหิมะโถม รวมถึงแสงเย็นชะล้างด้วย ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพให้เกือบทุก skill ยกเว้น skill ที่ไม่ใช้งานกับ skill ultimate เท่านั้นเองนะครับ มารู้จักกันต่อ skill หิมะโชคร้าย skill นี้จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมาย และมีโอกาส 30%ที่จะทำให้เป้าหมายตกอยู่ในสถานะโชคร้ายศัตรูที่ติดผลสถานะโชคร้ายนี้จะไม่สามารถคืนชีพได้ และถ้าหากเรานะครับอยู่ในสถานะเหน็บหนาว จะสลายสถานะเหน็บหนาว เพื่อทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะโชคร้าย จากเดิม 30% ก็จะเป็น 100%นั่นเอง ติดแบบแน่นอนนะครับ skill ต่อมาแสงเย็นชะล้าง เขาจะทำการลบล้าง buff ทั้งหมดของเป้าหมาย ถ้าหากตัวเองอยู่ในสถานะเหน็บหนาวจะสลายสถานะเหน็บหนาว และเพิ่มเป้าหมายอีก 1 คน และถ้าเราอัพเลเวล skill นี้ถึงเลเวล 90 สูงสุดจะอยู่ที่ 4 คนด้วยกันนะครับ skill เหน็บหนาวเนี่ยเรารู้ไปแล้วเนาะจะเกิดได้หลังจากที่เราใช้ skill เกล็ดหิมะไล่ลำงั้นไม่ขอพูดต่ออ่ะมา skill ต่อมาเลยดีกว่านะครับกับมน SPD สำหรับ skill นี้นะครับมันจะแตกต่างกันไปแล้วแต่อาชีพนั้นๆนะถ้าเป็นในส่วนของเวทหิมะเนี่ยเขาจะเอาไว้สร้างใบสกอร์ SPD ซึ่งจะมีผล 12 ชั่วโมงใน 1 ใบ หลังจากที่เราสร้างมาเรียบร้อยหน้าตาของใบสกอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลานั้นเราสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะ กดซื้อขายนะครับ แล้วก็กดลงตลาด เนี่ยก็จะมีคนทำขายอยู่ แต่ถ้าเราไม่อยากขายเราก็กดใช้งานเองได้เลยปึ๊บก็จะมีผล 12 ชั่วโมงด้วยกัน แต่ยิ่งเราอัปเกรดเลเวล skill ไปเยอะ ประสิทธิภาพของใบสกอร์เนี่ยก็จะยิ่งมีผลเยอะขึ้นฉะนั้นมารู้จัก skill ต่อมากันต่อนะครับกับหิมะโหยหวน ผลของ skill นี้จะสร้างความเสียหายเวทเล็กน้อยแก่ศัตรูทั้งหมด และลดค่า MP ของเป้าหมายลงเล็กน้อย ซึ่งถ้าหากผู้ล่าอยู่ในสถานะเหน็บหนาวจะสลายสถานะเหน็บหนาวจะทำให้ศัตรูสูญเสียค่า MP มากยิ่งขึ้น ยังไงยังไงสำหรับเวทหิมะนะครับเราก็ต้องเปิดด้วย skill เกล็ดหิมะไล่ลำก่อน ไม่ว่าจะตามด้วย skill ไหนก็ตามแต่นะครับ skill ต่อมาคลื่นหิมะโถม ผลของ skill จะสร้างความเสียหายเวท1ครั้งแก่ศัตรู1คน หลังจากโจมตีมีโอกาส 50%ที่จะโจมตีซ้ำ1ครั้ง ซึ่งสามารถเบิ้ลได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกัน คือสำหรับ skill นี้นะครับเป็น1 skill ทำ damage ที่มีความรุนแรงอย่างมาก แต่มันก็ต้องหวังพึ่งดวงด้วยนะครับว่าเขาจะโจมตีเบิ้ลให้เราไหมเบิ้ลแล้วเราต้องลุ้นอีกว่าจะเบิ้ลกี่ครั้ง ถ้าเบิ้ลติด 5 ครั้งนี่ก็ <laughs> แต่ถ้าไม่เบิ้ลก็เรียกได้ว่าซวยไปนะครับและสิ่งสำคัญ skill นี้จะมีจุดอ่อนอย่างมากนั่นก็คือหลังจากที่เราใช้ skill นี้แล้วนะครับจะเข้าสู่สถานะ recharge 1 turn ถ้าใครไม่อยากเข้าสู่สถานะ recharge นะครับเราสามารถแก้ได้ซึ่งก็คือเราต้องอยู่ในสถานะเหน็บหนาวก่อนเขาจะสลายสถานะเหน็บหนาวเพื่อไม่ให้ตัวเองเข้าสู่สถานะ recharge ก็มี skill ใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เลยเวทหิมะนี่ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่เล่นยากมากๆเลยนะครับงั้นต่อมาเลยดีกว่านะครับกับ skill ultimate หิมะคลั่งจะใช้ค่าความโกรธ150 แต้มเพื่อปลดปล่อย skill ultimate ผลของ skill นี้จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดและมอบสถานะหิมะคลั่งแก่เป้าหมายหลัก2 turn ศัตรูที่อยู่ในสถานะหิมะคลั่งจะถูกแช่แข็ง SP ไว้ส่วนหนึ่งและศัตรูที่อยู่ในสถานะหิมะคลั่งจะไม่สามารถโจมตีหรือใช้ skill ได้แต่สามารถรับ damage และผลฟื้นฟูได้ damage และผลฟื้นฟูจะลด SP ที่ถูกแช่ไว้เมื่อ SP ที่ถูกแช่ไว้จะกลายเป็นศูนย์หรือสิ้นสุดผล skill ผลฟื้นฟูและค่า SP ที่เหลือจะฟื้นคืนกลับมาแน่นอนว่าเป็น skill ultimate ใช่ไหมครับหลังจากปล่อย skill นี้เรียบร้อยแล้วจะเข้าสู่สถานะ recharge 1 turn นั่นเองนี่แหละก็จะเป็นในส่วนของ skill ของเวทหิมะต่อมารูปแบบแผนสำหรับเวทหิมะผมก็จะแนะนำรูปแบบทีมแยกเงาเพราะว่ารูปแบบทีมแยกเงานี้เขาจะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับตัวละครหลักเราเล่นเป็นสาย damage เวทอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ควรที่ต้อง boost damage ให้สุดและแบบแผนนี้นะครับจะชนะรูปแบบโยกย้ายได้เปรียบรูปแบบปีกราชาได้เปรียบรูปแบบปิดล้อมแต่ก็จะแพ้ทีมทะลวงหลุมพรางและก็พริบตานะครับในส่วนของการฝังหินถ้าเป็นหมวกเนี่ยผมจะใช้ P def ส่วนสร้อยนะครับผมจะใช้เป็นพลังโจมตีเวท2เม็ดส่วนแหวนนะครับผมจะใช้เป็นเลือด1เม็ดแล้วก็ C resist 1เม็ดในส่วนของสมุดผมก็จะใช้เป็นพลังโจมตีเวทนะครับ2เม็ดและก็ในส่วนเสื้อ อันนี้ผมจะใช้เป็นพลังป้องกันเวท2เม็ดด้วยกันส่วนรองเท้านะครับผมจะใช้เป็น speed 1เม็ดและก็เลือด1เม็ดหรือถ้าเพื่อนๆอยากไวมากกว่านี้นะครับใส่ speed 2เม็ดก็ได้เลือกเอาว่าเราจะเล่นแบบไวแบบสุดๆหรือว่าเอาไว้ยืนตั้งรับด้วยก็ดีในส่วนของ rune เราต้องใส่เป็น rune อุกกาบาตเพราะเมื่อเราใส่ครบ4ชิ้นนะครับเราก็จะได้รับพลังโจมตีเวทเพิ่มมากขึ้นและ rune อุกกาบาตเดิมพื้นฐานเนี่ยเขาจะบวกพลังโจมตีเวทให้อาวุธเยอะมากแต่ช่วงแรกเราจะได้ rune barrier มา10เม็ดนะฮะเราก็ไปใส่ในส่วนอื่นก่อนก็ได้นะครับอาวุธเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ rune barrier ให้ใส่ rune อุกกาบาตไปอันนี้ก็จะได้ damage เพิ่มเติมมาอีกหน่อยนึงต่อมาในส่วนของการอัพ status การลง status นะครับเราจะลงแบบ INT 4 VIT 1ก็ได้หรือว่าเราจะลงแบบ INT ล้วนๆอัพไปให้เต็มเลยก็ได้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเล่นจอมเวทสาย damage pure ๆหรือว่าจอมเวทเอาไว้ PP ด้วย PP ในการลง INT 4 VIT 1จะดีมากกว่าก็เอาไปตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับแต่ผมเล่น INT ล้วนเนี่ยเอาไว้ผ่านด่าน <laughs> ส่วนจอมเวทที่แนะนำให้เข้าทีมก็แนะนำให้ใส่ sup 1ตัวอย่างจอมเวทเวนดี้หรือจะเป็นในส่วนของอิจิยะก็ได้และก็ให้ใส่ตัวสถานะ1ตัวอาจจะเป็นฟีสหรือจะเป็นคาน่ายูกะก็ได้เหมือนกันเลือกเอานะครับว่าเรามีตัวละครแบบไหนแล้วก็ให้ใส่ damage ไป2ตัว damage 2ตัวในที่นี้นะครับอาจจะเป็นหลักซับตัวละครระดับ SS คู่กับเอลซ่าก็ดีเหมือนกันนะครับตำแหน่งไม่ต้องยืนตามนี้นะอันนี้ผมกดผิดลองดูรูปแบบการต่อสู้นะครับว่าจะเป็นยังไง ก็พื้นฐานนะฮะเราปล่อย skill โหยหวน <laughs> skill ไล่ลามไปก่อน ส่วนใหญ่จะเลือกตีอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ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  หวังพึ่งว่ารอบนั้นน่ะเราจะติดหิมะเหน็บหนาวถ้าติดปุ๊บเราก็จะได้เล่นง่ายมากขึ้นมันจะปล่อยได้หลาย skill งั้นเราจะเล่นลำบากมากๆ ผมว่ามีดาบนะนี่ถ้าไปเล่น ก็มันจะมีทั้งด่านง่ายด่านยากนะแต่ skill ultimate โอ้โหกว่าจะปล่อยได้แต่ละครั้งนี่มัน ค่อนข้างลำบากนะฮะอาจจะต้องกินเกรด กินอาหารเพิ่มเกรด ยอมโดนไปก่อน สักทีเถอะ ติดหิมะเหน็บหนาวหน่อยโอเคติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อติดหิมะเหน็บหนาว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหิมะถมของเราเนี่ยจะเบิ้ลกี่ครั้ง ขอเบิ้ลสัก5 ครั้งฮะจะแจ่มมาก แต่ถ้าเบิ้ลครั้งเดียวนี่ก็อาจจะเจ็บนิดๆนะครับผมยิงไป ต่อเนื่อง โอเคผนึกไป บุ้ง <laughs> โอ้ยยิงธรรมดาทั้ง3 ครั้งนะฮะเพื่อยิงหิมะโถมครั้งเดียว นี่แหละฮะมันออกแนวเล่นยากนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับหิมะเหน็บหนาว มันก็ถือว่าพอมีบทบาทนะครับแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ยิงไปฮะธรรมดา โดนปิดผนึกอีก ตายไปซะ ฟีดกับลักซัสถือว่าเป็นหนึ่งคู่ขาที่โหดมากเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าสองตัวละครนี้มีความสามารถอะไรบ้างและเล่นดีไหม ชืบค่อยๆเคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์นักเวทนะครับ ป้องกันก็ได้ ปึ้ง โอ้โหผนึก3ตัว ไม่นะเขาชุบด้วย เรียกได้ว่าแย่แล้ว ค่อนข้างแย่เลย จับได้จับดีจริงๆบลึ้ม รอดอยู่ ถือว่ารอดอยู่ โอเคนี่ฮะ ไม่หวังพึ่งหิมะเหน็บหนาวแล้วกันยิงเลยครับผมหิมะโถมแล้วก็โจมตีธรรมดาบ้างนี่ บุ้งบุ้งโอ้โหดอกเดียวด้วย 50% มันเกลือ2รอบติดไม่ได้นะ อันนี้ต้องกันแล้วครับผม บึ้ง เราจับเขาไม่ติดเลยเขาจับเราติดรัวๆมันยังไงกันเนี่ย ไม่นะ อย่างดีนะฮะ หิมะโถมยัดหน้า ต้องตาย2ตัว3ตัวไป บึ้มบึ้มโอ้โห ออก2อันเอง นี่อะไรฮะไม่ค่อยแรงลองสู้ชั้นนี้ต่อนะครับ ยิงเลยแล้วกันจัดไป ไม่ช้าและลีลาด้วยนะ ปุ๋ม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 เนี่ยแหละครับผม ถ้าติดมามันก็จะเป็นประมาณเนี้ยโคตรโหด นี่แหละครับก็คือตัวละครจอมเวทหิมะผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่ามี skill ยังไงอัพ status อย่างไรและการสวมใส่ rune เป็นแบบไหนหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่นะ